แม่ตอนหนูต้องเต้นหนูไม่ได้ร้อง
อ๋อหนูเต้นใช่ไหม
ให้เอ๋ร้องเดี๋ยวก่อน
ไม่เกี่ยวกัน เอาเร็วๆมาร้องเพลงก่อน เดี๋ยวแม่จะขึ้นให้นะหนูร้องต่อนะ
แม่ไปอยู่ตรงนี้
อ่ะให้หนูร้องต่อนะแม่จะขึ้นให้นะ
ให้หนูอยู่ตรงนี้ดีกว่าให้หนูอยู่ตรงนี้ดีกว่า
โอเค อ่ะให้หนูร้องต่อนะ ผลสุดท้าย น้องเป็นได้
แม่เป็นผู้ชายนะ
อันนี้เป็นเพลงเดี่ยวลูก ผลสุดท้ายน้องเป็นได้ แค่มาแลก คู่
ทำไมแม่ไม่ร้องเลย ร้องเลยเต้นเลย
ร้องเลยเต้นเอาถ้างั้นเอาเอวลันปัดเนาะ
ให้แม่ร้องเลย
โอเค ได้ยินเสียงดังตึมตึมเอวก็คึกอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้งอ่ะเส้นเอวเข่ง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 อ่ะแล้ว เรา อ่ะก็บอกเข้าใจคือกันจักว่าแอวค่อยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจัง เอวลันปัดลันปัดลันปัดอ่ะเอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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 อ่ะเอวลันปัดลันปัดลันปัด เอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลัน เสียงดังอ่ะดังปัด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 นี่
โอ้ยสุดยอดเลยพี่
แต่ต่อไปแล้วร้อง
แล้วสิร้อง
ยายแอลร้องเพลงชาติยายแอล
แล้วสิร้องเพลงหยังล่ะคะ
ให้หนูหยิบให้หนูร้องก่อน
เออพี่ร้องแย่เป็นผู้เต้น
โอเคเดี๋ยวแม่เต้นหนูร้อง
พี่ร้อง
จะเต้นเลยเต้นเลย
เอาก็ร้องก่อนสิ
พี่ร้อง
เอาเป็นแบบนี้ ก็เป็นแบบนี้
โอเค
เอา
พี่เอาเพลงหยังล่ะ
เอาเพลงอะไร
เพลงทะเล
ทะเลอ่ะร้องมาเลย
หนูร้องยังไง
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงยังไงอ่ะ
ทรงอย่างแบดสิ
ไม่ได้ก็ให้ผู้ชายร้อง
ผู้หญิงก็ร้องได้ เอาเพลงอะไรได้
ตอนตามไม่ร้องไปเที่ยวเด็กตอนตามไม่ร้องไปไปเที่ยวทะเลเรือลงเด็ดปากกาลังให้ปากตอบมึงตอนมึงแล้ววันเด็กเราจูบกันตั้งสองคนไปไปแล้วดูโลลาบาสับตาดูเธอดูเธอจะขอใจทุกใจใจเธอเจ้ายีได้ได้ไปเฮาเฮา
โอ้เก่งจังเลยอ่ะ
สุดยอดเลยพี่ เยี่ยม
เก่งมาก
ต่อไปแม่
โอ้ย <coughs> เอ หักบ่าวบองอีสานใต้น้องนี่หักบ่าวบองอีสานใต้ น้องหักหักจนเบิดใจอ่ะน้องหักหักจนเบิดใจสิเฮ็ดจังใดละสิได้เป็นแฟน บองจ้าบองจ้าบองคนดีบอกอายอีกทีน้องนี้ขอสัญญา
มา
บองจ้าบองจ้าบองคนดีบอกอายอีกทีน้องนี้ขอสัญญา อยากเป็นแฟนกับอายดังใจว่า
แม่ ยืนตรงนี้
แฟนกับอายยังเขาว่า
แม่ยืนตรงนี้แม่ยืนตรงนี้
อายเทวดาฝ่าดิน เอ ต้องมนเขาแล้วหรือนี่ดูดนของดีของเขาแน่ๆต้องมนเขาแล้วหรือนี่ดูดนของดีของเขาแน่ๆจ้องตาเย็นซาถึงใจแท้
ต่อไปนันสา
เอา <coughs> โอเคร้องไปเลย
แต่บ้าบ้านั่นน่ะ
ได้ค่ะ
แต่บ้าบ้าฉันใจดีบีบ้าบ้าฉันใจทีบีบ้าฉันใจดีบีบ้าบ้าฉันใจทีบีบ้า พี่เป็นหนัง
ไม่เป็นนะ เอาเพลงอะไรอีก
เก่งจังเลย
ไปวันยังไง
บอแจ็คคาร์บอยอะไรเนี่ย ร้องได้ไหม
ถ้าจะจอยแล้วอะไร
ของแท้นะลูก
เออของแท้ลูกของแท้ไป
ให้แม่ร้อง ให้แม่ร้องอ่ะ
ร้องไม่ได้
แม่
เอาเปล่าก็ได้เอาเปล่าเอาเปล่า
แม่ร้อง
พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วไปถึงบางกอก
ไม่ใช่เอา ของแท้เอาของแท้เอาของแท้ เอาของแท้
ของแท้ของแท้ของแท้วะของแท้ของแท้ของแท้วะของจริงกูน่ะของแท้มึงต้องโดนสุดตีนกูแน่
ตาดูดู มา
จริงมึงน่ะของแท้ โอ้ยลองมาเป็นเว้ย ลองมาเป็น
ไม่ ไป คุณแต่ตอนนี้แดงดูดีแต่แบบ
มึงต้องโดนสุดตีนกูแน่ๆกูน่ะของจริงมึงน่ะของแท้มึงต้องโดนสุดตีนกูแน่ๆของแท้ของแท้ของแท้วะเอาของแท้ของแท้ของแท้วะ เมื่อยบ่ลูก
เอาเพลงเคแบไหม
โอ้ยเพลงแค่แบบมาใส่แล้วนี่
โอ้
ว่าแล้ว
พี่พี่พี่ยายเอาบ่ไหวแล้วเด้อ
ยายเอว
ไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ
ยายเอว
ลูกมาแล้ว
ยายเอวง่วงนอนแล้วลูก
ฮะ
เดี๋ยวลูกมา
ยายสิพูดเต๋าคือ้นะ
โอ จะอุ้มลูกบ่
เขา นอน
โอ้เขาร้อง
แม่เขานอน
โอ้ให้ยายแอลอุ้มลูกนอนบ่
เต้นเลยแม่
เอา
เขา
เพลงอะไร
เต้นเลย
นอนอ่ะ เดี๋ยวพี่อุ้มให้
ลม ปลื้มใจจังนะมาเจอแม่ห่างจากตั้งกันตาหล่อนนั้นนะอายุเอาไว้ละเกินสองหน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็น
อุ้ยเขาร้องไห้ละ
เขาร้องไห้ไม่ได้ยายแอลอุ้มให้
กอง ของเดิมที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมน้องมาได้ไงกันแจ่มจันทร์ละมาทับอิ่มใจ
ให้เคเบร้อง
ในนะก็รู้ว่าบาน
เคเบร้อง
โอ้ย
อุ้ยน้องตื่น โอ้คนรอตื่นเนี่ย โอ้